ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ และก็นะนะ อ่าเซียนพระทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ เปิดคลิปมาด้วยนี่ครับเหรียญของหลวงตา บุญหนานะครับ นี่ อันนี้ท่านเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ของทางจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านผู้ชม ครับอันนี้เป็นรุ่นนิรันตรายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นี่ วัดป่าโสต ถิน วัดป่าโสตถิผลนะ นี่ครับท่านอันนี้เหรียญนี้นะครับ ทอมได้มาจากน้องชายนะครับ ขออภัยเล็บดำเพราะว่าเมื่อกี้หยิบเหรียญออกมานะครับเหรียญของหลวงปู่บุญหนาเช่นกันนะครับนี่ รุ่นนี้ นะ พอดีเลอะ เลอะอ่า เขาเรียกว่าอะไร เลอะน้ำมันนะครับเลอะเลอะสีผึ้งนะครับเพราะว่าทอมเอาใส่กับสีผึ้งด้วยมันก็เลยโดนความร้อนมันก็เลยแบบไอ้นี่นะครับนี่ นี่หลวงปู่บุญหนานะครับรุ่นนี้ อ่านรุ่นนี้เดี๋ยวค่อยดูคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู รุ่นนิรันตรายก่อนนะครับ นี่ด้านนี้นะ มา มาชมกันเลยครับ เดี๋ยวนี้บูชามานานแล้วครับนานจนจำไม่ได้แล้วครับว่า ได้มา นานแค่ไหนนะครับ พระน่ะคือ แต่นี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าทอมจะเล่นพระที่ที่มั่นใจว่าเป็นพระที่ออกออกจากวัดจริงๆนะครับก็คือรุ่นลึกๆเนี่ยอันนี้ก็ออกตัวก่อนว่าทอมไม่เก่งนะครับ ไม่เก่งส่วนรุ่นใหม่ๆทอมก็ไม่เก่งเช่นกันนะครับแต่ว่าเรามาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ แบ่งปัน มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ กับคนที่ชอบ ส่องพระชอบดูพระเหรียญพระ อันนี้ของทอมจะมีส่วนใหญ่ทอมจะเน้นไปทางพระเหรียญและก็ภาพถ่ายนะครับเพราะว่า พระผงเนี่ยทอมดูไม่เป็นจริงๆนะครับ นะถ้ามีเป็นพระผงก็จะเป็นพระที่ได้มาจาก จากในส่วนของของพ่อนะครับที่ท่านทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับรุ่นเก่าๆที่พ่อไว้ให้ก็จะมีสมเด็จมีอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนั้นเป็นเป็นสมบัติของพ่อเราจะจะเก็บไว้ดูนะครับ นี่เรามาดูกันอันนี้แทบจะไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้กล้องส่องเลย ในส่วนของกล้องจากมือถือนี่ก็ ชัดพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ นี่ของ หลวงปู่ของเรานะครับ ท่านเป็นเกจิดังอีกท่านหนึ่งทางสกลนครนะครับ ลูกศิษย์ลูกหากันก็ถ้าลูกศิษย์ลูกหาก็จะทราบกันดีนะครับ ในส่วนของประวัติของท่านนะครับ นี่ รุ่นนี้นะของทอมมีโค้ดด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูโค้ด เดี๋ยวกันนะ แต่ถ้าไม่ไม่ใช้กล้องก็ส่องเห็นก็เห็นนะครับโค้ดนะ นี่สองสามเก้าสองนะครับสองสามเก้าสอง โค้ด เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะครับเป็นเป็นหลวงพ่อหันหลังให้นะครับด้านหลังเลยนี่นะ หันหลังให้อักขระยันต์ตามนี้เลยนะ ขอบเหรียญจะเป็นขอบแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ยังทอมได้มานี่เป็นเดิมๆเลยเดี๋ยวทอมจะตัดให้ดูนะทอมจะตัดให้ดูครับเดี๋ยวแป๊บนึง ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกจากซองให้ดูนะครับ คือจริงๆเนี่ยทอมจะไม่อยากเอาออกจากซองหรอกเพราะเวลาออกจากซองแล้วเราไม่มีเวลาไปเคลือบ นะ สีผิวของเหรียญน่ะมันจะเปลี่ยนนะครับ เวลาเราจับหรืออะไรอยู่ด้านขอบนะครับดูขอบนะท่านผู้ชม นี่นะครับดูขอบเหรียญครับ นี่นะ อันนี้ให้ชมกัน ส่วนของห่วง ตรงนี้นะครับจะไม่มีรูนะเป็น เป็นตันหมดเลยนะครับ นี่ครับ ดูด้านขอบนะครับ อันนี้ทอมจองนะ จองมานะครับแล้วก็ได้ คนรู้จักกันส่งมาให้นะครับ อันนี้เลย เหรียญด้านหน้า เห็นไหมครับ ผิวหน้าเหรียญ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใกล้ๆนี่ทำเอาขึ้นมาให้ดูเลย กล้องกล้องค่อนข้างที่จะชัดนะครับกล้องจากมือถือค่อนข้างที่จะชัดพอสมควรนะครับ ด้านหลัง นี่เลยสวย มีมีโค้ดมีต่อโค้ดมีนี่ตรงนี้ด้วยนะครับมีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ มีเลขเหรียญเลขโค้ดนะ ดูลักษณะจีวร นะครับตรงนี้นูนนะ ตรงนี้เป็นเป็นนูนนะครับท่านผู้ชมนะครับนูนขึ้นมานะครับ นี่ นี่แหละครับ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับของหลวงปู่บุญหนานะครับ ผมก็ว่าจะทำคลิปให้ชมนานแล้ว แต่ก็เพิ่งจะมีโอกาสนะครับ นี่มาพร้อมกล่องเลยนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมกล่องเลยนะครับ กล่อง แบบนี้ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วครับ พามาส่องมาดูมาชมกัน โอ้ยกล้องทอมก็จะนะครับไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ